เพิ่นให้มาแล้วมื้อนี้เลขแม่ไอ้ค่ำงวดว่างหันเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์สี่เจ็ด งวดว่างหันก็มาออกเก้าศูนย์
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วให้ตีเอาเพราะว่ามันเป็นเลข คลุมเครือ วันต่อไปแต่ว่าอาจารย์ก็
ค่ะ
คันว่าใดบ่เข้าใจก็สิแปลให้อ่านี่เอา
อืม
เด้อเบิ่งปั่นกันเบิ่งสักก่อน
อ่ะเบิ่งทางนั้น
คันให้พระอาจารย์ตีนี่สิเป็นห้าศูนย์สามหนึ่งเก้า
นั่นเห็นบ่
ห้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
การต้องการครับอาจารย์ครับผม
สาธุสาธุสาธุสาธ
กราบนมัสุการค่ะ
สาธ
มาคำนะจังหน่อย
ุ อืมบ่เป็นหยัง
ครับ ถือว่ามาตามแนวทางโค้งสุดท้าย
เปิดไปนี่ เปิดไปนี่มนตการ
เปิดแล้วค่ะ
เออ เอามื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นแนวทางกับเบรกน้ำมนต์ก็ได้แล้วเนาะสำหรับผู้ใดแล้ว ผู้พันใดก็สิไปอันใหม่ต่อไปนะผู้ใดแล้วก็ ตั้งจิตตั้งใจก็มื้อนี้ หลังจากได้มาพบพ่ออีกพี่น้องอีกคือเก่าเหมือนเดิม ก็ได้ศรัทธาญาติโยมเฮาไปไปเฮ็ด อ่า ไปเฮ็ดอ่าทำบุญ ทำบุญกฐินทำบุญกฐินวัดสุดท้าย บรรจุหัวใจพระพุทธเจ้าหรือว่า พระเจ้าหนุนดวงก็ได้ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องเฮา ร่วมกัน ก็ได้เงินปัจจัยเพราะสมมาภาควร สำหรับมื้อนี้งวดงวดสิมานี่กะ ก็สิขอ นำศรัทธาญาติโยมผู้สิโชคดีนี่ล่ะเฮ็ดหอระฆังเฮ็ดหอระฆังพอได้แล้ว ก็ คอยเฮ็ดกันไปเรื่อยๆแล้วก็เฮ็ดพระสังฆจาย อ่า เรียกทรัพย์ใน การบรรจุแผ่นทองแผ่นดวงอ่า ให้โอกาสฮอดปีใหม่ดิปีใหม่นี่สิบรรจุแล้วก็สิองค์พระก็สิแล้วสวยงามอ่าผู้ใดยัง อยากบรรจุองค์พระอยากบรรจุ แผ่นทองเพื่อหนุนดวงเสริมดวงก็สามารถเขียนได้ยังเปิดรับจนว่าไปฮอดปีใหม่ปีใหม่สิทำพิธีบรรจุแล้วก็ ทำพิธี สวดพุทธาภิเษกเบิกเนตรพระสังฆจายมางวดนี้สำหรับผู้ใดยังบ่ทัน ยังบ่ทันเลขอ่างน้ำมนต์ก็สิได้ให้แนวทางในอ่างน้ำมนต์ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนผู้ใดได้แล้วก็ ก็จดเอาจื้อเอาคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้ สิได้ไปเอาเลขแม่ไอ้ค่ำมาแล้วเพิ่นให้มาแล้วมื้อนี้เลขแม่ไอ้ค่ำงวดว่างหันเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์ สี่เจ็ด งวดว่างหันก็มาออกเก้าศูนย์
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วก็ พิจารณาเอาอ่าพิจารณาเอา เอฟ ซี สุคนอ่าสำหรับผู้ใดบ่ได้ได้เลขอ่างน้ำมนต์ก็จังก็จังเอาอีกที่หลังอ่าแล้วก็เอามื้อนี้สำหรับ เอฟ ซี มาอ่าย่ำคำมาพบพ้อกันย่ำคำเบิดสุผู้ทุกคนสิให้เลขแม่นางไอ
ครับ
แม่ไอค่ำไปเด้อมื้อนี้ให้ตีเอาเพราะว่ามันเป็นเลขคุ้มเครือวันต่อไปแต่ว่าอาจารย์ก็คันว่าใดบ่เข้าใจก็สิแปลให้อ่านี่เอา
อืม
เด้อเบิ่งปั่นกันเบิ่งสักก่อน
เอาเบิ่งทางนั้นก่อน
อันทางนี้ก่อนกันนี่
ขอทางนี้ก่อนก็ได้อุ้ยบกเครือเลยค่ะพระอาจารย์ งาม
แต่ว่ามัน
ห้าสามหนึ่งเก้า
หรือว่าสี่เก้าก็ได้บ่ค่ะเดี๋ยวพระอาจารย์ขออนุญาต
อ่า
อ่าเอา
ลงข้างล่างนะคะ
เออเอานี่
แม่นบ่
เลขแม่ไอคำ
อ๋อมันเบิงคือพระอาจารย์ว่าล่ะ อยู่ที่ดวงของแต่ละคน
เบิ่งคุ้มเครือ
อ่า
นำเนาะค่ะ
แต่ว่าคันให้พระอาจารย์ตีนี่สิเป็นห้าศูนย์สามหนึ่งเก้า
นั่นเห็นบ่
ห้าศูนย์
สามหนึ่งเก้า
ห้าศูนย์สามหนึ่งเก้า
ศูนย์สามหนึ่งเก้าเลขห้าตัว
โอ้ห้าตัวตัวพระอาจารย์
เออ
กับสามตัวแล้วก็สองตัว
ห้าศูนย์สามหนึ่งเก้า
แยกเลยที่เดียวเนี่ย
อืมมันสิเป็นห้าสามหนึ่งเก้าเป็นสี่ตัวก็ได้
สามหนึ่ง
ค่ะ
เออมันสิเป็นห้าศูนย์สามหนึ่งหนึ่งเก้าเป็นเลขสามคู่ก็ได้มันต่อไป
แต่ว่าตัวเต็มมันคือมีห้าศูนย์
ห้าศูนย์สาม
สามหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าแมน
มีอยู่ห้าตัวได้พี่น้องเด้อ
แล้วแล้วแต่คนสิมองเด้บางคนก็มองเป็นเลขหกตัว
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออ
อืม
เลขแม่ไอค่ำเนาะค่ะ
แม่ไอ้คำงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้
เพิ่นให้เป็นเลขปริศนาเนาะ
ให้เป็นเลขปริศนา
แต่ว่าพระอาจารย์จะเห็นเป็นเลขห้า เลขศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
สาม
สามหนึ่งเก้า
สาม
หนึ่ง
เก้า
เก้า
ไปทางพี่ไปทางพี่พี่น้องไปเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งก่อน
เดี๋ยวยังหาเบิ่งเราเตียงตีหลายตัวตีเตรียมกระดาษ
ดีได้
เราจะตีเตรียมกระดาษเอเล่เดี๋ยวจะฝากแป๊บนึงเออ
มันมันจังสิถือบ่ค่ะพระอาจารย์
อืมเรายังตีเต็มกระดาษเอเล่เออ
ถ้าเอาน้ำเพิ่นละ
มัน
เออ
สันเฮา
มันจังสิบ่หลุด
ห้าศูนย์สามหนึ่งหนึ่งเก้า
เออบ่อัน
เอาถือไว้ด้วย
เฮาเบิ่งตัวหนึ่งเด้พ่อใหญ่ห้าแล้วสิเบิ่งตัวหนึ่งเด้เออ
เออ
ไปคนละมุมได้ที่เดียว
ไปคนละมุม
ก็อยู่ที่ดวงนำเนาะค่ะ
ห้าศูนย์สามหนึ่งหนึ่งเก้าบ่
อืม
หนึ่งตัวเดียว
แล้วตีไหม
ไป
แม่น
แล้วตีเป็น
จักตีว่าจังไหนล่ะพ่อใหญ่
ห้าศูนย์
เอาไว้สามหนึ่งกับหนึ่งเก้า
สามหนึ่งหนึ่งเก้า
แล้วบ่ทันเห็นซื่อเดี๋ยวให้เราเห็นซะก่อน
ห้าศูนย์
ห้าสาม
เจ้าเห็นไป
นั่นบ่
เออ
ตัดศูนย์ออกเลย
หืม
ตัดอยู่บ่
ตัดศูนย์ออก
แล้วแต่คันสิตัดศูนย์ออกก็สิเป็นห้าสามหนึ่งเก้า
แต่ เป็นเลขสี่ตัวเนาะ
แม่นค่ะ
เออเลขสี่ตัวถ้าสิเป็นเลขเลขหกคู่เออเลขสามคู่หกตัวสิเป็นห้าส
ค่ะ
ม สี่หนึ่งเก้า ถ้าสิเป็นเลขหกตัว
เอา เอาตามพระอาจารย์แล้วแล้วเฮา
แต่ว่าของอาจารย์มันเลขห้าตัวคือห้าศูนย์สามหนึ่งเก้า
ค่ะ
อืม
กันหกตัวมีตัวใดแน่ก็ค่ะบัด
ห้า หกตัวมีห้าศูนย์สามสี่หนึ่งเก้า
นั่นเนาะค่ะก็คือที่ว่าพระอาจารย์ว่ามันคุ้มเครือ
เออ
อืม
ให้เบิ่งก็บ่แน่อาจสิเป็นรางวัลที่หนึ่งคือพระอาจารย์ว่าเนาะค่ะ
คันบ่คิดมากก็ห้าสามกับหนึ่งเก้า
อืม
เลข
แม่น
เออ
หกโตบ่ตัวนี้รางวัลที่หนึ่ง
ที่จริงมันมีหาสามกับหนึ่งเก้ากันตอนนั้น
ครับแม่น
อืม
งวดงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาสี่ตัวงวดที่แล้วเพิ่นให้เก้าศูนย์
บ่ต้องคิดมากติ
สี่เจ็ด
ค่ะ
อืม
ออกเก้าศูนย์
เออ
อืมเก้าศูนย์สี่เจ็ดเก้าศูนย์สี่เจ็ดมีสี่โตว
อืม
อันนี้ก็มีสี่โตวคือกันล่ะกันเฮาเบิ่งบ่คิดบ่คิดมาก
เอาพ่อใหญ่เฮฮาเจ้าเบิ่งบัดนี้
นำอีกก้อนปูขอนำอีกก้อนอาจารย์
เออ
เอาสีแดงบ้านนี่
เอาถ่าลอกน้ำเหล้าล่ะ
เออ
นี่ สีแดงเลยเด้อพี่น้อง
มุนเอเร่
มันเอเล่เลย นี่
นี่คือเลขแม่ไอ้ค่ำเพิ่นวางซี่เพิ่นว่าขอเพิ่นนั่นเพิ่นนำเพิ่นสิให้เก้างวด
ค่ะ
เพิ่นสิอยากได้ระฆังมาใส่ มาใส่หอระฆังใหม่แล้วก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วไปขอเพิ่นน่ะ เออ แม่ไอ้คำ
เอาตีเอาบ้านนี่ ตัวสีแดง
นี่ มักตัวใดก็มาเลย
ตัวตรง
อืม ชอบตัวไหน
เขียนก่อนว่า
พุทธเออ ของมนตการเบิ้งนี่เด้อ
ค่ะ
เลขน้ำมนต์
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเรื่องน้ำมนต์
เบิ่งไม้อีก
เลขน้ำมนต์กับเลขธูป
ค่ะ
ข้าง
เดี๋ยวตอนนี้เบิ่ง
ข้างสุดท้าย
อืม ข้างสุดท้ายก็สิบ่แม่นตัวเก่าบ่
เมื่อนี้โค้งสุดท้าย
ตัวเก่าตัวใหม่มันสิจับคู่ตัวใดพระอาจารย์
มันจับให้
กอดกันอุ้มลุ่มจักตัวใดบัดนี้
กองเยเล่
กวางเอเล่สินเลยมื้อนี้บ่ได้แยกให้เลย
เมื่อนี้กอดกันอุ้มลุ่มติค่ะ
มื้อนี้กอดกันเก้าหกศูนย์กับห้าหนึ่ง
อย่าเฝ้ามันสิยากมันสิแย่งกัน
อืมเอาเบิ้งมุมน่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
เอาแต่ละ
อันนี้เขาเอาเลขอะ
อ่างน้ำมนต์
แม่นางไอ
เลขแม่นางไอเด้อครับเด้อนี่
แม่ไอคำ
แม่ไอคำ
โอ้แม่ไอคำ
อืม
โอ้ยเรียกว่าเมียงนางไอก็ใส่ผาแดงเข้าไปน้ำมึงก็ไหวดิ
ตัวใดแน่โรงพยาบาลคือมุนเอเล่คือว่าจับกันโรงพยาบาล
แต่ว่ามีเลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์
เลขห้า
อันนี้เป็นเลขเลข
เก้าหกศูนย์เห็นปะ
เก้าหกศูนย์กับ
กับห้าหนึ่ง
กับห้าหนึ่งอ๋ออันนี้เลขห้าเนาะค่ะห้าหนึ่ง
แม่น
มันจะมีเก้าหกศูนย์กับหาหนึ่งคือพระอาจารย์ว่า
เปลี่ยนแปลงระบ่มุมตัวเลข
บ่เลี้ยงบ่เลี้ยงแล้วบ่
ก็มื้อนี้ก่อนกันอุ้มลุ่มดิ
ที่
อืม
เป็นลง
มื้อนี้ไปไสวันนี่หรือว่าเข้าคู่แล้วแต่ว่าหกศูนย์ยังคือเก่า
ค่ะ
ห้าห้าศูนย์สามหนึ่งเก้าเลยเนาะ
หกศูนย์ตัวตัวเต็งตัวนั้น
แต่ว่าหกศูนย์งาม
หกศูนย์ยังยืนนี่
แต่ว่าเก้าเก้าหกศูนย์แม่น
เราดูสิดูฝรั่ง
ค่ะ
เก้าหกศูนย์ห้าหนึ่งแม่นละ
วางไหนพญาเฮฮา
เก้าหกศูนย์ตัวสามตัว
เขียนวางไง
เก้าสอง
หาหนึ่งยังอยู่คือเก่า
เก้า แม่นแม่น
เออแจ๋ววะ
โอ้เป็นย่ำเลข
แจ๋วมาก
เออ
งานพระอาจารย์เพิ่น
เก้าหกศูนย์กับห้าหนึ่ง
เมื่อ เมื่อนั่นเก้าหาหนึ่งหกศูนย์
ครับ ครับ
แบบมื้อนี้เก้าหกศูนย์หาหนึ่ง
ครับ
คือเก่า
มาทอนกันแล้วพอดีเลยโค้งสุดท้ายไม่ต้องไปเบิ้งเขียนไหนเลยพี่น้อง
จับคู่กันแล้วมันมา
หาหนึ่ง
จับคู่กันแล้ว
เก้าที่บ้าน
เอาหลายตัวนะไม่ค่อยกัน
มันก็จะมีเลขห้าอันนี้คือแยกให้เพิ่นก่อนเลขหนึ่ง
เออ
เอาสามเก้าอีกบาทนี่
หกหก
เลข
ห้าเก้ากับสามเก้านะ
เก้า
หก
หก
เลขเก้าแล้ว
อ่า
เลขศูนย์
ก็เลขศูนย์เนาะค่ะ
โอ้กันไล่ไปหมด
เมื่อแล้ว
หลาย
ถ้าพระอาจารย์จับสามตัว
นั่นน่ะคอยได้หลายแล้วที่บาท
เต็มหน้ากระดาษขาดเก้าศูนย์อีกหรือเปล่า
มีตัวใดเนี่ย
เก้าศูนย์ออกแล้วก็เลยบอกเอา
ฮะ
เลขหกเลขกันถ้าพระพระอาจารย์จับ
ถ้าจับว่าถ้าตอนนี้ก็จะเป็นเก้าหกศูนย์กับห้าหนึ่ง
จับให้ เก้า เก้าหกศูนย์กับห้าหนึ่ง
อืม
เก้าหกศูนย์
ตอนนี้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นกอดกันให้โค้ง
สองตัวไปเลย
กอดกันเลี้ยงเลี้ยงกันดี
สุดท้าย
แมน
ไปเบิ้งแล้วบอกกอดกันล้อมบ่
เลี้ยงกันงาม
กอดกันครับว่าติงเลยมือนี่
จะแหละเบิ่งบักคัก
โอ้เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อเขียนเลขก่อน
กับหรือว่า เอฟ ซี จะจับมาใส่กันก็อาจจะเป็นหนึ่งหกศูนย์หรือว่าหนึ่งศูนย์เก้าอิหยังก็จับเอาได้เนาะค่ะพระ
เบิ่งภาพพี่น้องไปเบิ้งก่อน
แมน
อาจารย์
เอาเอาของข่อยเขียนนี่อื้อ
แต่ว่าอ่างน้ำมนต์นี่ส่วนมากไม่เคยพลาด
เอานี่เบิ้งเอาเองนี่
นะคะอ่างน้ำมนต์แม่นมาก
เก้าศูนย์สามหนึ่ง
โอ้ยต้อง
นะคะ
เก้า
ได้แล้วค่ะ
หมุนเลย
นี่
ศูนย์บ่
อืม
กับห้าหนึ่งเออแม่นี่เหลีย
เอฟ ซี นั่น
งามบ่
ห้ามจ้ะ
เก้าหกศูนย์กับห้าหนึ่งเนาะ
เก้าหกศูนย์กับห้าหนึ่งขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์บัดนี้แม่ไอ้ข้ามนั่นห้าศูนย์สามหนึ่งเก้าเขาจับคู่เอาบาทนี่คันจับปุ่น
แล้วพี่น้องครบด้านล่างนะครับแถวล่างคืออ่างน้ำมนต์แถวบนคือแม่ไอคำ
อันนี้คือแม่ไอ้ข้าม
นะครับทำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวปิดฉากแล้วบัดนี้
ปิดฉากแล้วนะครับ
เออ
ปิดแล้วปิดผ้าอบแล้ว
อาจารย์ เลขทูป
อันนี้คืออ่างน้ำมนต์วัดศรีทรงธรรมเด้อค่ะโค้งสุดท้าย
ตัวใดก็เลขทูป
สอง
ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมเพิ่นเข้าไปจับคู่
สี่สาม